วังและสายสมเด็จเนี่ย โต๊ะละหนึ่งองค์เพื่อมอบถ้วยให้กับผู้โชคดีที่รับถ้วยตรงนี้นะครับ
นี่นะครับคุณหญิงคุณหญิงคุณหญิงเอาพระอะไรไปจัดแสดงครับ
ครับครับ
ค่ะจะเป็นพระวังหน้าค่ะพระสายวังค่ะ
วันนี้คุณหญิงก็จะนำพระมาตรวจกับอาจารย์บอย
ใช่ค่ะแล้วก็
เพื่อที่จะความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ขอขอเชิญอาจารย์อาเจกรัตน์กับอาจารย์ได้เลยครับตามสบายเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับเดี๋ยวผมขอขออ๋อ
ขอเสริม
ขอเสริมนิดนึงนะครับ
มาเสริม รีบรีบเสริมเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดสิทธิ์เสริม
เออแล้วก็ อ่าแล้วก็งาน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 ครั้งนี้นะครับสำหรับผู้ที่ว่าชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งถึงที่สี่นะฮะแล้วก็อ่าจะเป็นอ่าใบใบประกาศนียบัตรเป็น smart card พร้อมกล่องให้นะฮะ
ครับ
สำหรับผู้ที่ไม่ได้ติดรางวัลนะฮะ
เป็นพระ
เราเราแต่เป็นพระแท้ที่ว่าได้ผ่านการคัดกรองตรวจจากจากคณะกรรมการแล้วนะครับ
กรรมการแล้ว
เราก็จะมีบัตรออกใบรับรองเป็น
เป็น smart card
เป็นพระ แท้ให้นะฮะใบรับรองพระแท้เป็น smart card ให้เหมือนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ครับขอบพระคุณมากนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
อาจารย์มีผมเสริมนิดนึงอาจารย์มี
นะ
smart card มาให้เขาดูไหมครับ
smart card มีแต่ว่าพอดีกล่องผมลืมเอามา
อ๋อไม่เป็น
อ่า
แสดงว่าไม่ได้เอามาแล้วกัน ง่ายๆ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าอาจารย์มีรูปส่งเข้ามา
อ๋อนี่นี่นี่
นี่มันมีรูปอยู่มีรูปอยู่
มี
นี่นะครับ
ถ้ารูปมี
ในที่ผมไว้นั่นเอาไว้
อ่าที่อาจารย์ save ไว้ครับเพื่อเพื่อทำความเข้าใจนะครับบางทีบอก smart card smart card แต่ของเรามันมี smart card ที่ว่ามันเขามีกล่องให้ด้วยนะครับอาจารย์โชว์
ที่ลงที่ลงหนังสือพิมพ์บ้านเมืองอ่ะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวของผมส่งไปทาง
เออ ส่งให้อาจารย์บอย
หรือจะเอาอ่าส่งมาให้ผมก่อนแล้วเดี๋ยวผม
ส่งให้อาจารย์บอยแล้วเดี๋ยวอาจารย์
อ่ะ ส่งไลน์
ในไลน์ไลน์อาจารย์บอย
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเอาให้ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ
ฝากอาจารย์บอยอ่าขึ้นให้ เอฟ ซี
นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูพระชุดนี้กันอ่ะพี่ไม่เป็นไรนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพระชุดนี้กันต่อนะครับ
ครับ อ่าโอเคครับขอบพระคุณครับ
พระของคุณหญิงเดี๋ยวอ่าที่ที่เอาไมโครโฟนมานี่นะครับ ก็ช่วยกันทำมาหากินนะครับคนกันเอง คุณหญิงก็จะมาส่องพระของตัวเองนะ
ค่ะ
อาจารย์บอยเอาเอานี่ก่อน
อ่ะครับเดี๋ยว
เอานี่ขึ้นก่อน
ไม่เจอเดี๋ยวไปนั่ง
ประคำเหรอ
ประคำคุณหญิงประคำประคำชุดนี้มีความเป็นมายังไงเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
อันนี้อยู่ในหีบค่ะอยู่ในหีบอยู่อยู่ในหีบแล้วก็ไปเปิดเจอมาเพราะเห็นเห็นเห็นของอาจารย์ศักดิ์ศรีมาค่ะ
อ่าครับ
<laughs> ตัวเองก็กลับไปหาดู <laughs> ไปหาเจอ
ไปหาเจอ
เจอแล้วก็ เจอค่ะเจออยู่ในหีบ
คุณหญิง
หีบ
ไอ้นอกเจอเคยเจอนอกหีบไหม
เจอแต่ว่าจะเป็นสมเป็นเนื้อสมเด็จเลยอะค่ะเป็นเป็นเนื้อสมเด็จสี
เจอแต่เป็นรถ
เป็นเม็ดเม็ด
ขาวๆอ่าค่ะ
เป็นเม็ดเม็ดเป็นเม็ดเม็ดแต่ละเม็ดแต่ละให้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงครับบางคนถามมามี
ค่ะ
เอฟ ซี หลายท่านถามมาทำไมเขาในยุคนั้นเขามีเอ็นเหรอ
อ่าใช่ใช่เนี่ยอันเนี้ยหนู
ใช่ไหม จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีเอ็นนะครับเขาร้อยด้วยเชือกเมื่อก่อนเขาร้อยด้วยเชือกใช่ไหมแต่พออายุมันได้ก่อนจะมีการเปลี่ยนหีบเนี่ยเจ้าของหีบอ่ะเขาอาจจะเปิดดูก่อนนะครับแล้วเราดูว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทรัพย์สมบัติหรือว่าที่เขาจะขายต่อเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือเนี่ยมันอยู่ในสภาพดีหรือเปล่าพอมันอยู่ไม่ได้อยู่ในสภาพดีเนี่ยเขาก็ให้ลูกน้องเขาอะร้อยขึ้นมานะครับแต่
ค่ะ อืม ค่ะร้อยจัดมาให้เป็น
แต่หลักความหมายของเขาคือมันเป็นสมเด็จม้วนเขาเข้าใจว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นประคำแต่จริงๆแล้วเจตนาของเขาเขาไม่ได้ทำมาเป็นประคำเจตนาเขาทำมาเป็นสมเด็จม้วนเพื่อแจกจ่ายกับ
ค่ะ อืมเพราะว่าเป็นทรงเลย
ให้กับคนชั้นอ่าชั้นชั้นชั้นทาสหรือว่าศักดินาที่ต่ำกว่าเพื่อเอาไปห้อยสมัยก่อนเขาไม่ได้มีกรอบห้อยนะครับ
อันนี้เขาทำเขาทำเทียบเทียบจะให้แขวนคอ
ของ ให้เอาเชือกร้อยแล้วแขวนคอไปเลย
เราเข้าใจคนคนเข้าใจว่าเป็นประคำ
คนยุคยุคใหม่อ่าคนยุคใหม่เข้าใจคิดว่าเป็นประคำ
ร้อยจะเป็นประคำเลย
อ่าร้อยขึ้นเป็นประคำเลย
ร้อยมาเป็น
ใคร
เขาเขาก็เลยร้อยมาเป็นประคำเพื่อให้
ประคำ
ใครใครใครบูชาไปโคตรฟุกเลย
ความ ตามหลักความเชื่อของคือต้องมีประคำเป็นประคำ
เส้นหนึ่งก็มีร้อยแปดองค์
เส้นหนึ่งก็อ่าก็มีตั้งพื้นฐานคือประคำมันมีร้อยแปดเมตร
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่เพียงแต่ว่าเขาร้อยใหม่เท่านั้นเอง
ครับ
อืม
ร้อยใหม่หลังจากที่มีการมามาก่อนที่จะมีการเปลี่ยนมือเนี่ยเพื่อสร้างสร้างความมั่นใจและเข้าใจ
ครับ
ว่าไอ้ที่เนี่ยตรงนี้ผมมีต้นแบบ
ค่ะ
ที่ยังมีเชือก
เชือกโบราณ
เชือกเชือกโบราณอยู่เชือกโบราณอยู่แต่มัน
เชือกโบราณ แต่แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดหน้า
แต่มันยกยกไม่ได้มันหลุด
แต่หญิง
หลุดเลย
อ่า
หลุดมัน
มันขาดเลย
หญิงเจอแบบที่ว่าในหีบแบบไม่ร้อยก็มีนะคะ
มันขาด แต่ส่วนมากเขาจะไม่ร้อยแต่ส่วนมากเขาจะไม่ได้ร้อยนะครับ
แบบไม่ได้ร้อยเป็นเส้นไว้ก็มี
ไม่ได้ร้อยเป็นเส้น
ไม่ได้ร้อยเป็นเส้นแต่อย่างเงี้ยผมมีเป็นที่มันเป็นเป็นประคำเลยนะครับเป็นประคำแต่ถ้ายกมันขยับมันมันขาด
ค่ะ ค่ะ อืมมันขาด
มันขาด
อาอาจารย์บอยที่ผมพูดว่าพระเนี่ยไม่มีคนเก๊เนี่ยถูกต้องไหม
อ่าถามว่าถูกต้องครับเพราะว่าความหมายวัตถุประสงค์ของการเก๊คุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะเก๊มาทำอะไร
ค่ะ
แล้วคุณก็ไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ในการสร้างพระชุดนี้
ครับ
ส่วนมากเราจะเห็นเป็นพระสี่เหลี่ยม
ครับ
ชิ้นฟักเลยถูกไหมครับ
อันนี้เป็นกลม
การจะ อันนี้กลับกลายเป็นกลมๆ
พระนี้เนี่ยครับยังไม่เผยโฉมหน้าในตลาดคนยังไม่ได้ทำเก๊
ยังไม่ทำเก๊แล้วมันไม่ได้รับความนิยมเพราะคนไม่เขาไม่รู้ไม่รู้ว่าเอามาทำอะไร
ครับ
เอามาเป็นลูกกลมๆอะไรหรือเปล่าเป็นลูกอมไหมเป็นอะไรไหม
ครับ สมเด็จม้วนมีหลายขนาดนะครับ
มีหลายขนาดครับมีขนาดจัมโบ้แล้วก็ย่อม
จัมโบ้ทับของพี่อะไรนะที่อยู่
ก็ซื้อ
อุดร
อ่า
อุดรดิพี่อะไรอุดร
พี่ละอ่า
ๆมิด
พี่มิตรอุดร
พี่มิตรพี่มิตรดอนองค์เบลเลอร์เลย
เพชรอุดร
ขนาดกลมๆแล้วมีไม่กี่เม็ด
แบบนี้เลยมีไม่กี่เม็ดนะครับ
มีไม่กี่เม็ดแสดงว่าเราไปหาเม็ดอื่นได้
ใช่ครับถ้า
ก็แสดงว่ายังมี
ยังมียังนะจะยังมีสมเด็จเราอย่าเพิ่งไปจำกัดว่ามีอยู่นิดเดียวเขาไม่ได้มีอยู่นิดเดียวครับเนี่ยพอเรายิ่งเปิดยิ่งเปิด
ครับ
ยิ่งเปิดยิ่งเจอ
ยิ่งเปิดยิ่งเจอนี่แหละเหตุผลที่ผมเชิญคุณหญิงมาเป็นที่ปรึกษาของพระสายวังนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
เพราะว่า
มีเยอะ
มีเยอะมันมีหลากหลายหน้าเพื่อเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติของสมเด็จ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเยอะ
นะครับแล้วก็เป็นการสนับสนุนว่าพระที่ที่คุณหญิงมีเนี่ยเป็นพระที่ทันยุคสมเด็จไหมเพราะว่าคุณหญิงให้ความสำคัญในการตรวจสอบพระก่อนที่จะไปนำไปจำหน่าย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะต้องต้องมาตรวจสอบก่อน
นะครับ ใช่ครับเพราะว่าคุณหญิง
เพราะลูกค้าเขาก็จะได้มั่นใจเราด้วยค่ะ
เราสำเราเราเราจะได้ไม่สบายเราจะได้สบายใจครับว่า
ค่ะ
เราแบ่งของดีให้เขาไปนะไม่ใช่ว่าของที่ไม่ดีไม่ใช่ของ
ค่ะ
<laughs> ท่าท่าพระจันทร์เหมือนที่เราพูดกัน
ใช่ใช่ เออ ค่ะ
นะครับอันนี้เรามาเข้าเรื่องเข้าเรื่องก็คือลักษณะของพิมพ์ทรงหรือว่าอะไรพวกนี้เราเอาตัดสินใจเราตัดสินไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นเป็นสมเด็จม้วนที่มีขนาดย่อมลงมาอีกนิดนึง
ค่ะ
คือมันคือมีมีหลายขนาดแล้วมาเจอจิ๋ว
แล้วก็เจอจิ๋วเล็กมาก
จิ๋วจิ๋วเล็กอันนี้จิ๋วเล็กใช่ไหม
เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่
อันนี้
อ๋อ
ยจิ๋วเล็ก
อันนี้เราว่าเล็กแล้วยังไม่เล็ก
อันนี้อันนี้เล็กอันนี้เล็ก
เล็กนี่จิ๋วเล็ก
อันนี้เล็กแล้ว
อันนี้เล็กแล้วเพราะว่าผมใช้กำลังขยายถ้าคุณถ่ายธรรมดาเล็กนิดเดียว
อ่า
เล็กนิดเดียวนะ
เล็กกว่าเม็ดเม็ดเล็กกว่าเม็ดในเม็ดเท่ากับเม็ดในเม็ดมะยม
อ่าเล็กเล็กกว่านั้นเม็ดเม็ดมาเม็ดเม็ดมะยมเม็ดมะยมดีกว่าเท่ากับเม็ดมะยม
กว่า
เม็ดในนะ
อ่าเม็ดในที่เป็นเม็ดของมะยมนะ
ไม่ที่ไม่มีเนื้อนะครับ
เม็ดที่ไม่มีเนื้อเล็กมากนะ
โอเค เล็กมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตั้งแต่เล็กไปถึงใหญ่เลยนะครับ เอาเล็กก่อนครับอาจารย์บอย
องค์นี้องค์เล็กนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขยายแต่ขยายยากนิดนึงเพราะว่า องค์เขาเล็กมาก
องค์เล็กมากนะครับ เราจะมาดูเนื้อนะครับ คืออย่างที่บอกนะครับ ได้พระมานะครับ คือคุณเอาเอา คือไม่จำเป็นต้องมาส่องกับอาจารย์บอยก็ได้นะครับ
ที่ไหนก็ได้ครับ
ที่ไหนก็ได้นะครับ
ที่คุณเชื่อว่าเขาส่องแล้วเข้าใจนะไม่จำเป็นต้องมา
ที่ผมเลือกอาจารย์บอยเนี่ยนะครับ ใกล้บ้าน
ที่ไหนก็ได้เพราะว่า
<laughs> คือที่ไหนก็ได้ที่คุณสะดวกนะครับ
ที่เราคิดว่าเขาตรวจสอบให้เราได้ชัดเจนนะครับชัดเจนและเข้าใจง่ายๆ
ค่ะ
แล้วขอให้มีคำอธิบายเยอะๆหน่อยนะครับ ทางช่องจะเน้นคำอธิบายเพื่อความเข้าใจ
เนี่ยอย่างเงี้ยครับพอเราส่องเข้าไปที่เนื้อพระเนี่ยเนื้อพระโซนเนี้ยเราอ่านเราต้องอ่านทีละเฟรม
ค่ะ ค่ะ
เพราะแต่ละเฟรมอาจจะมีความหมายในตัวเขาเองอยู่พวกนี้เป็นเนื้อแบบเบญจสิริ
มันจากสิรินะคะ
เป็นเบญจสิรินะฮะ
มันเป็นจากสิริครับ
แล้วเนื้อเบญจสิริเนี่ยเราเข้าใจอยู่